เข้ามาถึง operator ต่างๆนะครับ บวกลบคูณหารเท่ากับอะไรพวกนี้นะว่าสองภาษานี้ Java กับ Python เนี่ยนะครับมันต่างกันตรงไหน ซึ่งสองภาษาหลักนี่ก็คล้ายๆกันนะครับนะที่เอาก็เริ่มกันด้วยที่เท่ากับก่อนนะครับเท่ากับจะต่างกันเล็กน้อยนะเราเขียน a เท่ากับสามอันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเออเขียน a เท่ากับ b เท่ากับ c เท่ากับ d เท่ากับศูนย์อันนี้ก็ไม่ผิด นะครับนะในกรณีของ Java ก็เขียนได้เช่นกันนะครับ int a เท่ากับสาม นะแล้วก็เขียนเพิ่มเข้าไปนะครับสมมติว่าผมมีประกาศตัวแปรเพิ่มมาแล้วกันนะครับ b c b c d แบบนี้ นะสมมติตั้งตั้งใหม่ก็แล้วกันนะครับเป็นอย่างนี้ นะแล้วผมก็อันนี้ก็เขียนให้เหมือนเหมือนกันแล้วกันสองข้างแบบนี้ นะตรงนี้เราก็เขียนได้ว่า b c d เท่ากับศูนย์ นะครับ ก็อันนี้ก็คือทุกๆค่าก็จะมีค่าศูนย์หมดนะอันนี้ก็ทุกๆค่าก็มีค่าศูนย์หมดเหมือนกันนะครับจะต่างกันตรงนี้ครับ ของ Java เนี่ยนะครับความหมายหมายความว่า ไอ้คำว่า d เท่ากับศูนย์เนี่ยนะผลลัพธ์เนี่ยคือศูนย์ นะ d เท่ากับศูนย์ผลลัพธ์คือศูนย์นะครับนะเพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนนี้ได้ครับ d เท่ากับศูนย์อย่างนี้นะแล้วก็หนึ่งบวกเข้าไป อย่างนี้ได้อย่างนี้กลายเป็น d เท่ากับศูนย์ได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์บวกหนึ่งก็เลยผลลัพธ์เป็นหนึ่งนะครับเก็บใส่ c นะครับเราทั้งหมดเนี่ยนะมาบวกเพิ่มอีกสองแล้วก็เก็บใส่ b นะครับอย่างนี้ก็ได้นะคืออยากจะทะลึ่งเขียนให้มันซับซ้อนเนี่ยครับเขียนได้นะแต่ให้เข้าใจความหมายก็แล้วกันนะซึ่งความจริงก็ไม่น่าทำหรอกนะครับแต่ใน Python นี่ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้เลยนะ โอเคอันนี้ก็คืออันข้อแตกต่างเล็กน้อยนะครับ อีกอันนึงนะครับ Python นี้อนุญาตให้เราเขียนอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้เขียนได้นะครับก็คือเอ่อ x เท่ากับสอง y เท่ากับสามอย่างนี้เขียนได้ นะในขณะที่ Java นี่ช่วยไม่ได้นะครับเราก็ต้องเขียนสองครั้งนะนะครับ เขียนแบบนี้ นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยความจริง Python ทำอย่างนี้ได้นะครับก็คล้ายๆกับว่าเขาจะสร้างเหมือนกับเป็น tuple ใช่ไหมครับ tuple สองกับสามนะครับแล้วก็เก็บใส่ tuple x กับ y นะโดยที่โดยที่มีตัวแปร x รับสองแล้วก็ตัวแปร y รับสามนะครับ โอเคอ่าและที่เท่ที่สุดของ Python ก็คือว่าเราสามารถเขียนอย่างนี้ได้ นะ x เท่ากับ y นะครับแล้วก็ y เท่ากับ x แบบเนี้ย x y เท่ากับ yx อย่างนี้คือการสลับค่านะครับในภาษา Java ก็เสียใจด้วยนะครับเราก็ต้องทำสามครั้งครับ นะก็ต้องเริ่มด้วยการเอาตัวแปร x ไปเก็บไว้ในตัวแปรชั่วคราวสักตัวหนึ่งก่อนชื่อ t นะครับหลังจากนั้นก็ให้ y เท่ากับ t y เท่ากับ x นะครับผิดผิดครับนะก็ให้ x มันเท่ากับ y นะครับก็คือเอา y ไปทับค่า x เลยนะครับแล้วให้ y เก็บเท่ากับตัวแปร t ซึ่งคือค่าเก่าของ x นั่นเอง นะครับอย่างนี้ในผลสุดท้ายก็จะได้ค่า x กับค่า y เนี่ยสลับค่ากัน นะ โอเคนั่นก็เป็นเรื่องของเท่ากับนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของบวกลบคูณหารนะเราก็เคยรู้มาก่อนนะครับว่าเออ a หนึ่งบวกสองอะไรเงี้ยนะทำได้นะครับหนึ่งบวกสองคูณสามไม่มีปัญหาอะไรนะครับ Operator ใช้เหมือนกันเลยนะครับบวกลบคูณหาร นะลบสี่หารห้าทำนองนี้เหมือนกันหมดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสมมติว่า int เอ่อขอเปลี่ยนชื่อตัวแปรก็แล้วกันนะครับจะได้ไม่ พอฝั่งนี้เนี่ยมันใช้ซ้ำไม่ได้นะก็เป็นหนึ่งบวกสองคูณสามนะลบสี่หารห้าคล้ายๆกันนะครับปิดท้ายด้วย semicolon ด้วยนะ นะครับแล้วก็เวลาทำก็จะทำสองคูณกับสามก่อนนะครับสี่หารด้วยห้านะครับแล้วค่อยมาหนึ่งบวกแล้วค่อยมาลบนะทำก็คูณลบคูณกับหารก็ทำก่อนใช่ไหมครับ บวกกับลบนะแล้วก็ทำจากซ้ายไปขวา สองบรรทัดนี้ที่จะต่างกันเนี่ยนะครับที่จะต่างกันเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ที่การหาร การหารตรงนี้นะครับ นะการหารตรงนี้ใน Java เนี่ยนะครับถ้าจำนวนเต็มหารกับจำนวนเต็มผลลัพธ์จะเป็นแบบปัดเศษ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยนะผลลัพธ์ตรงนี้นะครับก็จะได้ สามคูณสองได้หกบวกหนึ่งได้เจ็ดแล้วก็ลบด้วยสี่หารห้าได้ศูนย์ นะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น หก เฉยๆนะครับในขณะที่อันนี้ก็จะได้ หกจุดแปด นะ หกจุดแปด นะครับก็พิมพ์ คิว ดูนะครับแล้วก็ลองรันดูนะอันนี้ก็ได้หกจุด อ๋อโทษทีครับเนื่องจากมันลบนะโทษทีครับลบลบจุดแปดก็เลยได้เหลือเอ่ออันนี้เจ็ดนะครับเจ็ดพูดผิดครับเจ็ดนะเจ็ดลบด้วยจุดแปดนะก็เลยได้เหลือ หกจุดสอง นะครับส่วนอันนี้เจ็ดนะเจ็ดลบด้วยศูนย์นะครับก็จะได้เจ็ดเฉยๆ นะครับ อ๋อ Q นะโอเค นะครับฝั่งนี้ก็ Ctrl เอฟ สิบเอ็ด นะครับก็ได้เจ็ดเฉยๆนะ นะไม่ได้ถูกลบด้วยจุดแปด นะครับอันนี้ก็อย่าลืมนะนี่เป็นข้อที่ ผิดประจำเลยนะผิดประจำเลยนะครับเกี่ยวกับการคำนวณนะครับในกรณีของเอ่อ Python เนี่ยนะครับถ้าเราต้องการหาและปัดเศษทิ้งเราต้องเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราต้องเขียนสี่หารหารห้าอ่านะครับอย่างนี้อย่างนี้เป็นการแสดงความนี่ผู้เขียนก็จะบอกไปเลยว่าต้องการหารแบบปัดเศษนะ นะครับอันนี้หารธรรมดาได้จำนวนจริงนะครับโอเคแต่เนี่ยนี่ในกรณีของ Java ก็จะผิดเออก็จะได้คำตอบที่อาจจะไม่ตรงตามความคิดเท่าไหร่นะครับสี่หารห้าได้ศูนย์ นะครับ มาดูตัวอย่างตอนไปนะครับสมมติผมมีตัวแปร e นะครับเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะเอ่อ e เท่ากับ หนึ่งจุดห้าลบสองแบบลบสามเงี้ยนะครับเลยหรือหนึ่งก็ได้หนึ่งเงี้ยบวกสองแบบบวกสามแบบนี้นะครับผลลัพธ์ก็จะได้เป็น เอ่อ สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมครับ สี่จุดศูนย์ เนาะเพราะอันนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ กลายเป็น double ไปแล้วกลายเป็นจำนวนจริงไปแล้วนะครับพอไปบวกกับสามก็ได้เป็น สี่จุดศูนย์ นะในกรณีนี้นะครับถ้าเราเขียนอย่างนี้ นะครับถ้าเราเขียนแบบนี้ บวกสามแบบนี้นะ ตัวแปรภาษาก็จะบอกว่าผิดนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น double นะมาบวกกับ int นะก็จะได้เป็น สี่จุดศูนย์ แล้วมายัดใส่ int ไม่ยอมนะครับ อันนี้ไม่ให้ใส่ นะไม่ให้ใส่นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะใส่จริงๆนะครับ ก็มีวิธีทำสองอย่างหนึ่งก็จงแปลงอันนี้ให้เป็น double ซะนะก็จะไม่ผิด นะครับ หรือไม่ก็อีกแบบหนึ่งนะถ้าเราบอกว่าไม่รู้แหละคุณทำอะไรเสร็จแล้วคุณกรุณาปัดเศษทิ้งด้วยนะครับ ก็ใส่อย่างนี้ นะครับ ถ้าใส่อย่างนี้ก็ใส่อย่างนี้ครอบไปด้วยก็แล้วกัน ครอบงี้แปลว่าให้เอาทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยนะครับ เปลี่ยนเป็น int นะนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเราไม่เขียนวงเล็บนะ ถ้าเราไม่เขียนวงเล็บนะครับ สมมติผมเขียนกลับกันก็ได้สมมติเขียนอย่างนี้นะ ถ้าไม่เขียนวงเล็บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเฉพาะ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับให้เป็น int นะแล้วค่อยบวกกับสาม อย่างนี้ไม่ผิดอยู่แล้วนะเพราะ หนึ่งจุดศูนย์ เปลี่ยนเป็น int มันก็ได้หนึ่ง บวกกับสามก็ได้สี่นะครับ แต่ถ้าเราเขียนกลับเขียนกลับด้านอย่างนี้สามบวกหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อย่างนี้ยังยังผิดอยู่นะยังผิดอยู่เห็นไหมเพราะว่า สาม เปลี่ยนเป็น int ก็ได้สาม หนึ่งจุดศูนย์ ก็ยังคงเป็น double อยู่นะครับ บวกกันก็ได้เป็น สี่จุดศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ชัวร์ๆเราก็ใส่ครอบลงไป อ่าอย่างนี้ก็คือเอาตรงเนี้ยบวกกันให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาแปลงเป็น int นะครับ แล้วก็เก็บใส่ e นะครับ อ่า operator ที่จะไม่เหมือนกันอีกอันนึงนะครับ ก็คือใน Python เนี่ยเรามี operator ยกกำลังนะครับ operator ยกกำลังนะสองยกกำลังสิบเนี่ยเขียนนี้ได้เลยใช่ไหมครับ ดอกจันดอกจันนะครับ ใน Java ไม่มีนะครับ ไม่มี operator ยกกำลังนะครับ อยากยกกำลังจริงๆเนี่ยก็ต้องไปเรียกฟังก์ชันนะครับ ไปเรียกของ math นะ math dot pow เนี่ยนะครับนะสองสิบแบบนี้นะจึงจะทำได้ นะครับนะแล้วนี่เออโทษทีครับเราไปเราต้องมีตัวแปรนะอย่าลืมเออตัวแปร f นะครับอย่างนี้ นะ อย่างนี้นะครับก็จะไปเรียกฟังก์ชัน pow นะ power นะสองกำลังสิบแต่นี่ power เราจะได้ double นะผลลัพธ์จะได้เป็น double นะครับนะเราเราไปยัดใส่ int เนี่ยนะเขาก็ไม่ยอมนะครับเพราะผลลัพธ์ของ math dot power เนี่ยนะครับจะเป็น double เก็บใส่ int ไม่ได้นะครับเราก็ต้องเก็บใส่ตัวแปรที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นข้อแตกต่างนะครับ Python มียกกำลังนะครับ ดอกจันดอกจันนะครับ Java ไม่มีนะ อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่แต่นะครับควรจะรับทราบเอาไว้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะได้ผลไม่อย่างที่เราต้องการก็คือ mod นั่นเอง mod นะครับ mod ห้า mod สามได้เท่าไหร่ อ่าลองมาทำดูนะครับนะความจริงก็น่าจะตรงกับที่ตั้งใจไว้แหละนะครับว่าห้า mod สามเท่ากับห้าหารสามเอาแต่เศษ ซึ่งก็คือสอง นะครับอ่าความยุ่งยากมันเกิดขึ้นนะครับถ้าติดลบ ถ้าติดลบมันยุ่งยากเกิดขึ้นละอย่างเช่นห้าอย่างนี้ได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็ห้า ผมขอทำนี้ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับว่าเรา sysout println ไปเลยดีกว่า อย่างนี้นะครับแล้วก็บอกห้า mod ด้วยสามทีนึงแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ทำสี่ครั้งนะครับ อ่าแล้วก็ติดลบตรงนี้ทีหนึ่งนะครับติดลบตรงนี้ทีหนึ่งแล้วก็ลบทั้งคู่ทีหนึ่ง แบบนี้นะส่วนฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับเรามี print ห้า mod สาม นะครับ อ่านะแล้วก๊อปสี่ครั้ง อ่านะครับแล้วก็ ติดลบข้างหน้าติดลบข้างหลังติดลบสองอันเลย นะครับอ่าลองรันฝั่งนี้ลองรันฝั่งนี้ก่อน นะฝั่ง Java ก่อนนะครับ Ctrl เอฟ สิบเอ็ด นะเอาละดูว่าได้ผลอะไร อ่านะครับก็จะได้ผลเออเดี๋ยวขอขอโยกอันนี้ขึ้นมาหน่อยนึงอ่านะครับสองลบสอง สองลบสองอ่าทั้งหมดเนี้ยนะครับห้าหารสามเนี่ยเหลือเศษสองนะครับแต่ผลจะติดลบหรือไม่ติดลบนะครับขึ้นกับตัวหน้า นะ นะครับลบห้า mod สาม ก็ได้ลบสองนะลบห้า mod ลบสามได้ลบสองนะทุกอย่างได้สองหมดแหละนะแต่ เครื่องหมายจะเป็นบวกเป็นลบเนี่ยขึ้นกับตัวหน้า นะครับมาดูของ Python นะอันนี้ได้สอง หนึ่งลบหนึ่ง สองเออ นะครับ นะจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับนะคงจะไม่อธิบายลงลึกนะนะเพราะในเชิงคณิตศาสตร์นะครับมันมีนิยาม mod เนี่ยนะครับแล้วแต่จะนิยามนะหลายแบบนะครับนะก็ อันนี้ขอแจ้งแค่ว่าให้ระแวงไว้ครับนะว่าถ้าขึ้นกับ mod แล้วนะครับแล้วมีติดลบเนี่ยลองกลับไปเช็คใหม่ทีหนึ่งนะครับเพราะว่ายังไงเราก็จำตอนนี้ไม่ได้ครับเราขอให้จำแค่ว่า mod แล้วติดลบเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นทั้งสองภาษาแหละหรือภาษาอื่นๆก็ตามนะครับ กรุณาไปตรวจสอบอีกทีนะครับว่ามันตรงตามกับที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า นะ แล้วก็ต่อมาเรื่องเอ่อพวกการ ที่ทำ Operator ควบกับเท่ากับนะครับนะก็สามารถทำได้นะนี่คือเพิ่มสามเข้าไปใช่ไหมฮะนะครับลบสามออกมานะลบสามได้เลยอย่างนี้มีปัญหานะครับฝั่งนี้ก็ทำได้ครับนะฝั่งนี้ก็ทำได้นะอันนี้สมมุติว่าเริ่มต้น W อ่าสมมติดูดูนะครับถ้าผมถ้าผมใส่อย่างเงี้ยอะไรจะเกิดขึ้นแปลว่าอะไรเอ่ย อย่างเงี้ยนะครับ นะเขาจะบอกว่าผิดนะครับเนี่ยครับ W เท่ากับบวกเพิ่มไปอีกสองเขาบอกจะผิดผิดเพราะอะไรเขาบอกว่า the local variable W นะครับ may not have been initialized นะครับหมายความว่าค่า W เนี่ยไม่ได้ไม่อาจจะไม่ได้ถูกตั้งค่าเริ่มต้น นะถ้าเราไม่รู้ค่าค่าเริ่มต้นของ W นะครับจะบวกเพิ่มอีกสองได้ยังไง เราไม่รู้ W มันเริ่มต้นด้วยค่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่นี่สิครับ W ถูกประกาศขึ้นมาแต่ไม่มีค่าเริ่มต้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการใส่อย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับเราควรจะให้ค่าเริ่มต้นไปสมมติให้ค่าเริ่มต้นไปนะครับอย่างนี้นะก็ทำได้นะครับไม่ผิดอะไรนะเอาละแต่ตอนนี้เนี่ยในในกรณีภาษา Java เนี่ยนะครับเขาจะติดนิสัยมาจากภาษา C นะก็คือว่า ในกรณีเราเพิ่มค่าอีกหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าในภาษา Python เนี่ยนะครับเราก็คงเขียนงี้เหมือนกันนะครับ a บวกเท่ากับหนึ่ง นะแต่ใน C เนี่ยนะครับใน C plus plus นะครับแล้วรวมถึง Java ด้วยนะครับเราสามารถเขียนนี้ได้ครับ w บวกบวก นะอย่างนี้เป็นการเพิ่มค่า w ไปอีกหนึ่งเขียนแบบนี้ก็ได้เขียนอย่างนี้ก็ได้ นะครับเพิ่มค่าไปอีกหนึ่ง นะแต่ว่าสองอันนี้จะต่างกันเล็กน้อยนะครับสมมติผมเขียนอย่างนี้นะครับ r เท่ากับผมให้ค่าเริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันนะครับ w เท่ากับแปดแบบนี้นะครับแล้วก็ int r เท่ากับบวกบวก w แบบนี้นะอย่างนี้ก็คือเอา w มาเพิ่มแล้วค่อยเก็บใส่ r อย่างนี้ r จะมีค่าเก้า นะแล้วผมเขียนใหม่เป็นอย่างนี้ นะครับอย่างนี้ r จะเท่ากับนี่ครับอย่างนี้ก็คือเอา w เก็บใส่ r ก่อนแล้วค่อยเพิ่ม นะอย่างนี้ r มีค่าแปด งั้นสองอันนี้อ่านต่างกันนะครับเพิ่มแล้วค่อยนำไปใช้ นำไปใช้ก่อนแล้วค่อยเพิ่ม นะแล้วก็ไม่แปลกอะไรครับที่เราจะมี นำไปใช้ก่อนแล้วค่อยลดอีกหนึ่งหรือว่าลดลงอีกหนึ่งแล้วค่อยนำไปใช้ นะก็ยังทำได้นะครับ นะแต่เราเขียนงี้ไม่ได้นะครับขอลดลงอีกหนึ่งลดลงอีกหนึ่งแล้วลดลงอีกหนึ่งอย่างเงี้ยผิดนะครับนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะมันผิดอยู่แล้วเห็นไหมเห็น x อยู่ข้างหน้าไหมครับผิด นะครับนะแต่ว่าถ้าเรามาเขียนงี้ดูในในใน Python นะครับนะขอลดลงนี้ แต่ Python ไม่ผิดนะครับนะอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับนะอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะเพราะแปลว่าอะไรใน Python แปลว่าอย่างนี้คือ a ติดลบ a ติดลบสองครั้ง a ติดลบสามครั้งซึ่งคือลบ a a ติดลบสี่ครั้งก็คือตัว a เหมือนเดิมนะฮะไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพิ่มลดลงค่าหนึ่งนะครับไม่เกี่ยว นะเพราะฉะนั้นขอขอให้เข้าใจได้ว่าใน Java มีเพิ่มอีกหนึ่ง นะกับลดลงอีกหนึ่งซึ่งอันนี้เผอิญการเพิ่มหนึ่งและลดหนึ่งเนี่ยใช้บ่อย นะครับ โดยทั่วไปเราก็จะติดนิสัยเขียนอย่างนี้นะครับบวกบวก w บวกบวก i i บวกบวกในทำนองนี้นะครับเป็นอันที่พบบ่อยมากครับ แล้วก็เช่นกันนะครับเมื่อไหร่ก็ต้องการประมวลผลนะครับเอ่อด้วยฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนนะก็คล้ายๆกับของ Python นะครับที่เรามีการ import math นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ math จุด sin นะครับใส่สามเรเดียนเข้าไปนะหรือว่า math จุดอย่างอื่นนะครับ app เอ่อ absolute ได้ไหม absolute ก็น่าจะได้เหมือนกันนะนะมีไหมมันจะ pop up ลงมานะเดี๋ยวโทษนะครับปึ๊บ ไม่นะเออผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว absolute มีไหมอ่าลองดูนะครับลองรันดูก็รู้ครับ absolute ไม่มีนะครับไม่มี เอ บี เอส นะ เอ บี เอส มันมีของมันอยู่แล้วนะโดยไม่ต้องใส่ ใช่ไหมถ้าเราไม่ต้องใส่มันมีอยู่แล้ว นะฮะก็คือมีอยู่แล้วนะครับไม่ได้อยู่ใน math นะมีอยู่แล้วนะครับก็มีสารพัดฟังก์ชันนะครับนี่ก็เหมือนกันครับนะอันนี้ก็จะมี math จุด sqrt ใช่ไหมหาโทษทีอยู่ฝั่งนี้ มาเขียนฝั่งนี้นะครับอันนี้มี math จุด sqrt นะครับ square root นะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับแต่อย่าลืมฝั่งนี้เนี่ยเขาใช้ เขาใช้ math ตัวใหญ่นะ math ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ sqrt คล้ายๆกัน ทุกอย่างพอจะเดาได้เดาได้คล้ายๆกันนะครับ แต่ใช้ s math ตัวใหญ่นะ แล้วก็ไม่ต้อง import นะครับความจริงจะ import ก็ได้นะครับ มันจะอยู่ในยาวหน่อยครับ ต้อง import java lang system จะโทษทีครับ ไม่ใช่นะครับ เป็น java lang นะครับ java lang math อ่าแบบนี้นะ import java lang math อันนี้จะยาวหน่อยหนึ่งนะครับ แต่อะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในอย่างเช่นที่เราจะเจอนะ Java ความจริงคำว่า system ที่เราเขียนว่า system out println นะมันก็อยู่ในคลาส java lang system นะ java lang math แบบนี้ก็อยู่ใน java อะไรก็ตามที่ขึ้นต้นด้วย java lang นะครับ ไม่ต้อง import นะ เพราะระบบจะ import ให้อัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นคนเขาไม่เขียนกันนะครับโอเคนะ ก็เมื่อไหร่นึกถึงฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะครับ ก็ให้นึกถึง math m ตัวใหญ่นะชื่อคลาสในโลกของ Java นี่จะเป็นตัวใหญ่หมดนะตัวใหญ่หมดเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นในในในนี้เราจะเคยเห็น math จุด pi ใช่ไหมเราเขียนงี้นะครับ math จุด e นะค่าจำนวนธรรมชาตินะครับ เขียนอย่างนี้นะในโลก Java ไม่ได้เขียนอย่างนี้นะครับ โลก Java เขียน math จุด math นะครับจุด pi ต้องตัวใหญ่นะครับบวกกับ math จุด e ก็ต้องตัวใหญ่นะ e ก็ต้องตัวใหญ่นะครับโอเคนะอ่าทีนี้พวกนี้เราจะรู้ได้ไงนะว่าตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปเปิดคู่มือครับนะเปิด help file โอเค วิธีเปิดก็ง่ายๆก็มา Google ครับนะแล้วก็เขียนอะไรอะ Java นะ doc เออนะครับเอ่อ math เนี้ยใส่ๆไปเถอะนะเดี๋ยวก็ต้องโผล่มาเนี่ยนะครับเห็นไหมเขาบอก math นะครับ อันนี้ก็เป็น help นะแต่เป็น help เวอร์ชันเจ็ดก็ไม่เป็นไร เพราะฟังก์ชันเป็นพวกพวกนี้เป็นพวกพื้นฐานนะครับ ไม่ค่อยเปลี่ยนนะนะฮะก็กดไปได้เลยนะครับนะปึ๊บนะเอา class math นะ class math มีอะไรบ้างผมก็อธิบายเต็มไปหมดนะมีบริการอะไรบ้างเนี่ยนะครับนะ เอ บี เอส นะ absolute นะครับ arctan arcsin นะครับเยอะแยะหมดนะครับนะ log ฐานสิบนะหาค่า max ค่า min นะครับมีอะไรอีกเนี่ย hyperbolic sin แล้วเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าไหนๆพูดถึง min และ max นะครับ ใน Python เราก็สามารถเขียนนี้ได้ใช่ไหมนะว่าออขอค่า max ระหว่าง a กับ b หน่อยนะเราเขียนนี้ได้เลยนะครับ แต่ใน Java นะครับ เราก็ต้องเขียนนี้เองนะครับว่า math max ของค่า z กับ สิบ อย่างเงี้ยใครมากกว่ากันให้มาเก็บไว้ที่ z แบบนี้นะครับ ก็ใช้ max ก็ได้ใช้ min ก็ได้นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของ operator นะบวกลบคูณหาร modulo นะครับ ได้หมดเลยนะยกกำลังไม่มี ดอกจันดอกจันไม่มีนะครับ ในนี้ต้องใช้ math dot power เองนะครับ และที่สำคัญที่สุดที่ต้องคำนึงถึงที่สุดนะครับ ก็คือการเขียนการคำนวณนะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ a จะได้มีค่าศูนย์นะฮะจะได้ค่าศูนย์นะครับ อันนี้อันนี้ผิดเพราะว่าชื่อซ้ำนะสมมติว่าอันนี้อันนี้เป็น w แล้วกัน a w จะมีค่าศูนย์นะครับ เพราะหนึ่งหารสองปัดเศษทิ้ง เพราะทั้งคู่เป็น int ทั้งคู่นะครับ อยากจะให้เป็นอย่างนี้ก็เขียนงี้เลย หนึ่งจุดศูนย์ อย่างนี้ตัวหนึ่งเป็น double อีกตัวจะถูกเปลี่ยนเป็น double แล้วหารกันได้ไม่เปลี่ยนไม่แปลก แต่นี่มันจะผิดตรงที่ว่า w เป็น int นะครับ เราต้องมาเก็บใส่ double ด้วยกันนะ ก็ต้องตั้งตัวแปรที่เป็น double นะครับ ถึงจะเก็บได้ขณะนี้ขอตั้งตัวแปรใหม่เลยแบบนี้ เห็นนะครับ